สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม7บาปอย่างเช่นเคยก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็จะมาทดสอบตัวละครใหม่นะครับ นั่นก็คือรักทรหดแวมไพร์ Gelda ครับสำหรับตัวละครนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ปั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แน่นอนว่ารวมไปถึงปลุกพลังแท้จริงด้วยนะครับ เพราะผมคิดว่าตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ได้ใช้ไปอีกพักใหญ่นะ คุ้มค่าแก่การปั้น max แน่นอนครับ โดยทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ ผมก็ใช้เป็นทีมลูกผสมแล้วกัน จะมีเป็น Elizabeth LR นะครับ Gelda อัลเบโด และซัตตำแหน่ง 4 นานาชิเจ้าเก่านะ ก็สำหรับทีมเราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมอาเจเลยก็ว่าได้นะครับ โดยสาเหตุที่ผมหยิบเจ้าหญิง Elizabeth หรือ Elizabeth แดง LR มาก็เพราะวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเธอครับ เพิ่มความสามารถด้านพลังชีวิตของอัศวินพวกพ้องได้ถึง 15%นะครับ ที่สำคัญ Elizabeth นะครับยังมี buff ที่สามารถถอน debuff ของพวกพ้องทั้งหมด บวกกับเสริมความสามารถด้านป้องกันได้ถึง 30%ไปเลยเวลา 2 turn อีกด้วยนะ ส่วนอีกหนึ่งตัวก็คืออาเจอาเบโดนะครับสำหรับอาเบโดเนี่ยหลายคนน่าจะรู้ถึงความน่ากลัวของเจ๊แกอยู่แล้วนะ ด้วยความสามารถยั่วยุได้ฟรีๆตั้งแต่ turn แรกนะครับ กับตั้งท่าที่จะสามารถสวนศัตรูได้ พร้อมกับเสริมความแรงทบไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยแน่นอนผมใส่มาเพื่อยื้อให้ Gelda เกิดเท่านั้นนะ แล้วก็สุดท้ายบอสของทีมนี้จริงๆนะครับก็คือแวมไพร์ Gelda ตัวนี้เพื่อนๆ ด้วยเอกลักษณ์ของเธอนะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของเธอรักอมตะนี้นะครับ รู้สึกว่าผมเนี่ยจะแปลผิดไปพอสมควรเลยนะ ผมขออภัยด้วยนะครับ ที่ถูกต้องเนี่ยก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ Gelda จะทำการมอบเอฟเฟกต์ดูดเลือดหนักหน่วงให้ตนเองนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ดูดเลือดหนักหน่วงก็คือ จะสามารถเพิ่มพลังชีวิตของตนเอง ตามค่าที่อัศวินพวกพ้องเผ่าเทพอสูรดูดเลือดจากการสร้าง damage ใส่ศัตรู ซึ่งสามารถ stack ได้สูงสุด 400,000นะครับ และผมบอกเลยว่าไอ้ความสามารถอันนี้เนี่ยมันยิ่งส่งผลโคตรๆในโหมดสามัญด้วยนะครับ เพราะโหมดสามัญเป็นโหมดที่ stat พื้นฐานมันน้อยอยู่แล้วนะครับ และ 400,000เนี่ยบอกเลยว่าโคตรๆเยอะนะ นอกจากนี้ยังจะทำการมอบลมหายใจฟื้นตัวไปในเวลา 5 turn ให้กับตนเองด้วยนะครับ โดยเอฟเฟกต์ลมหายใจฟื้นตัวก็คือ จะคุ้มกันระงับความสามารถด้านการฟื้นฟูเพื่อนๆ ก็ถ้าให้อธิบายเข้าใจแบบง่ายๆนะครับ เอฟเฟกต์ตัดเลือดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของราชาเทพอสูร อาร์เธอร์เคออสหรือตัวละครอื่นๆที่มีเอฟเฟกต์ระงับความสามารถฟื้นฟูเนี่ยมันจะไม่ส่งผลกับ Gelda นะทำให้ Gelda ตัวนี้เนี่ยมันโกงมากๆเพราะสามารถดูดเลือดได้ตลอดเวลาไปเลยเวลานานถึง5 turn เลยครับสำหรับ5 turn เนี่ยมันนานแค่ไหนก็แทบจะพูดได้ว่าจนจบ fight อะเพื่อนๆนอกจากนี้นะครับยังสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานอัศวินพวกพ้องเผ่าเทพอสูรได้ 30% จากอัตราฟื้นตัวของตนเองซึ่งจะสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 20% นะครับและตนเองจะมีผลเพิ่มเติมเป็นเผ่าเทพอสูรด้วยนะครับนอกจากนี้เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องจะฟื้นฟู 10% จากพลังชีวิตสูงสุดของตนเองและลด damage ที่ได้รับ 10% สามารถ stack ได้สูงสุด 50% นะครับก็สำหรับเอกลักษณ์ Gelda นะบอกเลยว่าเป็นตัวที่ยิ่งอยู่นานยิ่งโหดเพื่อนๆอ่ะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเลยครับ โอเคครับมาเรามาเจอทีมอาร์เธอร์นะ ผมควร buff ไว้เลยไหม ไม่ต้องนะอ๋อผมเก็บป่าดีกว่าผมเก็บป่าใช่ผมต้องเก็บป่านะครับ อ่ะผมหวดไปเลยผมไม่ต้องกลัวติด ทามีเอลแดง debuff นะเพราะเรามี Elizabeth อยู่เพื่อนๆสามารถถอดได้ครับ หวดไปโหเดี๋ยวแค่นี้ป่าก็ตายแล้วอาเธอร์เดี๋ยว <laughs> ทำไมอาเธอร์มันบาง ตายไปเนี่ย เดี๋ยว what the ตาย turn แรกเลยเหรอ3ตัวไปครับปิดเกม เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยว400,000ถามจริง โอ้โหมันเวอร์จริง Gelda โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาเจอทีม Gelda นะครับโอ้โห Gelda จัดเต็มเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไหวไหมเราอ่ะลองดูครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตั้งท่าก่อนนะครับ แล้วก็ตี Elizabeth ไปเลยไหม แล้วก็หวดไปสักใบก่อนครับ Gelda จัดไป
気にしないで。
โอเคเราต่อไปก่อนครับเราต้องเก็บเอทราซ่าก่อนนะคือถ้าไม่เก็บเนี่ยบอกเลยปัญหาแน่นอนถ้าเขาเก็บครบ3 stack เราอาจจะบินได้ง่ายๆนะ โอเค หวดมาครับไม่รู้สึก ดูดไม่เข้าหรอก พีดัตหวดมา เคาน์เตอร์ไป โอ้โหเขารีบใช้ Gelda แบบดูดเลือดให้เยอะที่สุดนะครับแบบนี้ อ่ะก็มา ผมว่าน่าจะเก็บได้นะไม่น่ามีปัญหานะครับโอ้เขาใช้ได้ในซี support เหมือนกันนะเนี่ยไป ตายไหมตายดิ อ่ะลองดูครับผมว่าน่าจะตายนะ
早く良くなってください。
อ่ะเรา buff ก่อนครับ
手加減しない。
เท่าไหร่โอ้โหตายไปเนี่ยตายตายตาย โอเคลาก่อนเอสรอซ่า เรียบร้อยครับ มา น่าจะโอเคนะครับแบบนี้ แต่พี่ดันเขาปลดโหมดแล้วด้วยนะผมว่าเขาต้องเล็ง Elizabeth ก่อนว่าแบบเนี้ย โอ้โหเขาเล็ง ulti เลยครับ <laughs> เดี๋ยวดู สเกลด้าเขาเลื่อนไม่ลดคืออีหยัง
チクッとするわよ。
โอเคโหแต่ผมลดเกรดเขาไม่ได้ไงประเด็น มาผมต้องเก็บพี่ดันครับไม่รู้จะเก็บได้หรือเปล่านะ เอาไงดี พี่ดันเขาใช้ทาเมียวแดงปะ ไม่ใช่ทาเมียวแดงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมแบบนี้ได้ ผมว่าน่าจะได้อะน่าจะเก็บได้ลองดู โอ้โหลาก่อน เรียบร้อยครับ <laughs> ใบเดียวก็อยู่นะ โอ้โหดู Gelda เราตอนนี้ stack คือแบบเวอร์มากแล้วเพื่อนๆโคตรแรงครับ
手加減しない。気にしないで。
อ่ะเหลือ Gelda ตัวเดียวนะครับเรามี3เพื่อนๆ <laughs> ต่อไปเรื่อยๆได้เลยครับแบบนี้ อุ้ยเดี๋ยวเขา เก็บไม่ตายเหรอ โอเค ลาก่อนตายไปเนี่ย อาจจะหยาบได้เหมือนกันนะ มา ลุยครับ ผมว่าตายแน่นอน เรียบร้อยโอ้โหเอาจริง damage มันกี่ฮิตไม่รู้นะท่านี้ <laughs> ต้องลุ้นหน่อย โอเค ขอบคุณครับ โอเคครับมาเจอทีม7บาปมาเราได้เปิดก่อนนะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับผมจะหวดไปเลยเพื่อนๆผมต้องการดูดเลือดให้ได้มากที่สุดนะ ตายหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อ่ะลองดู โอเค ปลดเกาะคิงเรียบร้อยบลัดทอน โหโหโหเดี๋ยว180,000นะ <laughs> ถือว่าแรงอยู่นะเพื่อนๆก็ตาหน้านะครับเราสามารถเก็บไม้ตายของ Gelda ได้เลยนะ โอเคศัตรูเขาหวดอัลเบโดเรานะครับ ไม่เป็นไร ก็สำหรับตัวละคร sup เนี่ยอัลเบโดผม ไม่ได้ใช้ทามิเอลแดงนะผมใช้เป็นลุงเทียนะครับ ทามิเอลแดงเนี่ยผมใส่เป็น Gelda นะเพราะ Gelda เนี่ย มันต้องเผื่อแบบสู้ไฟระยะยาวเพื่อนๆอ่ะโอเค ใช้ Gelda เลยนะครับแล้วก็ตั้งท่าพร้อมกับปลด debuff ครับ ลาก่อน คิงเรียบร้อยครับคิงไปแล้วหนึ่งนะ โหเดี๋ยวการ์ดเขาคิงทั้งมือเลยนะเนี่ย โอเค ล้าง debuff พร้อมกับเสริมความสามารถด้านป้องกันนะครับถึง 30% บอกเลยว่าทีมเราเนี่ยเสริมความหนาไปอีกขั้นหนึ่งนะ ก็หวดมาครับ เรียบร้อยเคาน์เตอร์ไป 50,000 นะครับ โอ้โหบอกเลยเขาเจ็บหนักแน่นอนแบบนี้ ภาพอีก 60,000 ครับมา เดี๋ยว <laughs> อะไรจะขนาดนั้นพี่บัน ไปครับแบบนี้ผมว่าน่าจะเก็บได้ยกแผงเลยนะ ก็มาเดี๋ยวผม ล้าง debuff ก่อนนะครับจะได้โจมตีแบบใส่ max เลยแล้วก็ตีหมู่ไปครับ เก็บพี่ดัดได้ไหม ผมว่าได้ดิต้องได้ไหม
あなたの血はどんな味かしら。
ไม่ได้140,000 damage ยังไม่พอนะครับเอาจริงหยาบปะเนี่ย ตายไหม โอเค <laughs> เรียบร้อยครับการ์ดขั้นหนึ่งเพื่อนๆ damage เป็น 300,000 แล้วนะโคตรแรงก็เดี๋ยวตาหน้าเนี่ยเรามาดู stat ของ Gelda กันหน่อยนะครับว่า Max HP ขึ้นเป็นเท่าไหร่แล้วนะ
ダブルインパクト。
บอกเลยว่า Gelda ตัวนี้เนี่ยยิ่งเพื่อนๆปลด ไม้ตายสูงๆได้นะครับมันจะยิ่งโหดมากๆเพราะมันจะช่วยเสริมความสามารถด้านพลังชีวิตได้โคตรเยอะนะครับถ้า up level ตันนะ ดูครับ <laughs> เลือด1 ล้านเพื่อนๆ โอ้ my god โคตรเยอะนะครับอันนี้คือมหาศาลมากๆนะผมว่าน่าจะเก็บได้หมดแล้วล่ะแบบนี้ไปครับ
気にしないで。
บลัดทอน
チクッとするわ。
เรียบร้อยครับ double kill นะ
はあ、喉が渇いた。
โอเคครับมาเรามาเจอทีม7บาปนะครับ โอ้โหเดี๋ยว เราได้เริ่มก่อนเมื่อกี้หลักอะไรหลัก10หรือหลักหน่วยอ่ะก็เดี๋ยวผมแน่นอนต้องเน้น merlin เพื่อนๆ ตายไปเนี่ยอ๋อผมใช้แยกดีกว่าแบบนี้ครับ เราต้องดูด เลือดให้เยอะที่สุดนะโห merlin เขาถึกกันเนี่ย แต่เขาไม่มีทาเมลแดงก็คือจบครับตายแน่นอน เรียบร้อยครับลาก่อน โอ้โหเดี๋ยวลองดูผมว่าตาแรกเนี่ยดูดได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่น่าจะได้แบบ100,000 200,000แน่นอนอะเมื่อกี้ โอเคการ์ดสวยมาก ก็ตาหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราตั้งท่านะครับเก็บ ulti Gelda แล้วก็ buff Elizabeth ได้เลยนะ เสริมความถึกไม่ตายแน่นอน หวดมา ไม่รู้สึกครับไม่รู้สึก อาเบโดเราใส่แค่ทาเมลแดงนะครับก็แบบยืนได้นานมากแล้วอะจริงๆ โอเคสวยครับ แล้วเดี๋ยวผมเล็งป่าไว้เพื่อนๆ
気にしないで。
เราล้าง debuff ได้ด้วยโอ้โหทีมเรานี่ครบมากจริงๆ คือมัน support กันดีมากอะตัวละครทีมเรา
手加減。
เดี๋ยว เรียบร้อยป่า300,000ครับ โอ้ my god ลงไปนอนกองกันง่ายๆแบบนี้เลยโอ้โหโคตรจะแรงนะ โอเคหวดไปครับ ตาหน้าบอกเลย ปิดเกมแน่นอน ไปครับ ผมเล็งดัตนี่แหละ โหดัตตายไปเนี่ย อาจจะไม่ตายได้นะ แต่ไม่เป็นไร ถึงไม่ตายเราก็อันติมานะครับ Elizabeth
あなたの血はどんな味かしら。
ตายไหม โอเคสวยงามครับ270,000นี่อันติแค่ขั้น2นะเพื่อนๆ โอ้โห เอาจริง Gelda โหดมากโหดจริงๆ คือโหดแบบผมรู้สึกอยากจะเปิด ulti เพิ่มเลยอะแต่อาร์เธอร์นี่ไม่นะอาร์เธอร์2นี่คือพอแล้วนะครับเหลือๆเลยแต่ Gelda เนี่ยยิ่งเปิดเพิ่มมันยิ่งสเกลความเก่งแบบทวีคูณมากจริงๆ โหเดียวอะ Elizabeth เราบางมาก <laughs> ก็มาครับ ผมว่าไม่ตายได้นะแต่ไม่เป็นไรลองดู โอเคฮิวเพิ่มเกรดไหมครับ เฮ้ย เรียบร้อยครับ <laughs> เดี๋ยวท่าหมู่200,000เพื่อนๆ โอ้ my god โอ้โหโคตรแรงนะ
喉が渇い
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP Gelda ทีมไม่ระบุผสม Elizabeth LR ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆโอ้โหผมบอกเลยว่า Gelda ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เก่งมากๆยิ่งเราอยู่รอดนานเท่าไหร่นะครับสเกลความเก่งของ Gelda เนี่ยมันทบไปเรื่อยๆด้วยนะและผมเชื่อว่าหลายๆ fight ที่เพื่อนๆเล่นเจอ Gelda นะครับมีโอกาสสูงมากที่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะเหลือ Gelda ตัวเดียวแล้วเอาไม่ลงนะถ้าเราไม่จัดตัวละครไปแก้ทางแบบดีๆนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นทีมไหนรอติดตามได้เลยครับบอกเลยว่าสนุกแน่นอนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
だけのこと悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。